สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Aof Aof Family ครับ วันนี้มาแข่งครับฟุตซอลอาร์เซนอลเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 5-5 โกใหญ่ครับ
Mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir comme il se doit les deux équipes du jour. Compte sur vous pour mettre l'ambiance.
ทีมแมนซิตี้นำทัพมาด้วยเดอะบอยโรดี้ฮาแลนด์อ้าวไม่ทันครับ อาร์เซนอลมีดีแคลนไรซ์มาติเนลลี่กาเบรียลเชซุสซาก้าแล้วก็แรมเดลครับ แมนซิตี้ได้เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อน แมนซิตี้เอาแล้วเล่นเอาแล้วเสียเลยครับ ชิปปะเอาไม่มีออกครับเกมนี้ไม่มีออก ไอเดสันยังเซฟครับ เหนียวครับ กินกระถาหลวงปู่เข็มมาครับ ไอเดสันเราซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ เรามาลูกนี้หาเล่นโอ้โห เอาแล้ว หลังเลย เอาแล้วซัดลูกนี้ไม่ได้แล้วซ้ำเรียบร้อยครับ อาร์เซนอลเอานำแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปก่อน1-0ครับ ก็เซฟแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มีออก ซ้ำได้โล่งๆเลยครับสบายเลยครับมาร์ติเนลลี่ อาร์เซนอลครับขึ้นนำไปก่อนโดยมาร์ติเนลลี่อ้าวแล้ว ยังไงครับลูกนี้สวนกลับของอาร์เซนอลแล้วกลายเป็นเซซุสยิงเรียบร้อยครับ2-0ครับ เบเดีย เราซัดลูกนี้โอ้โหข้ามคาน แล้วใคร แรงเบาไป เอาแล้วยืนขาไวไปเกือบไม่ทันแล้วครับเมื่อกี้เดอะบอย แล้วซาก้าซัดลูกนี้ ฮาแลนด์ เอาแล้วลูกนี้โอ้โหเอเดสัน โอ้โห อาร์เซนอลดักได้แล้ว เอาเรายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ3-0ครับมาติเนลลี่2ลูกครับมีโอกาสแฮตทริกเลยครับมาติเนลลี่ โอกาสสวนกลับของแมนซิตี้ ฮาแลนด์ยังดักไม่ได้โรดี้คืนมาฮาแลนด์ซัดไม่ได้ครับ เบาไปครับ เอาแล้วพลิกกลับมาได้แล้วเอเดอร์สันยังเหนียว โอ้โหเรียบร้อยครับซาก้า4-0เลยครับ ดักได้อีกแล้วครับอาร์เซนอล เรียบร้อยครับ กาเบรียลเชซุสครับ โรดี้ ล็อกมา เบดีอาร์ซัดลูกนี้โอ้โหแล้วซ้ำไม่ได้ครับ แรมเดลยังเหนียวอยู่ครับ ซัดลูกนี้โอ้โห แล้วซ้ำโอ้โหไม่ได้ครับ super save ครับแล้วหมดเวลาครับ มาต่อข้างหลังครับ แล้วโรดี้เบียดหลังไม่ได้แล้วซัดอีกทีโอ้โหแล้วยังไง ลูกนี้ เราติดบล็อกครับเอาแล้วเข้าโอ้โหเรียบร้อยครับ มาร์ติเนลลี่แฮตทริกจนได้ครับ เนี่ยเอาวิชาคาราเต้มาใช้เลยครับเมื่อกี้ เอเดอร์สันยังเซฟได้ยังไง แล้วหลุดเดียวมากาเบรียลเชซุส แล้วยิงโอ้โหไอริสันเซฟแล้วเรียบร้อยครับ ดิคันไรครับขอไป แล้วล็อกมาหาแล่นซัดลูกนี้โอ้โหเดอะบอยซ้ำโอ้โห มองโล่งๆครับ ไม่เข้า แล้วเอาอีกแล้วครับ อาร์เซนอลแล้วซัดลูกนี้ไม่ได้ครับ โอ้โหไม่ได้ครับ เล่นท่านี่ครับแรมเดล เรา เล่นต่อครับ ไม่ฟาวเอาหลุดเดียวยังไม่ได้ครับเอาแล้วยังไงลูกนี้ยังไงไม่ได้จุดโทษครับ เราไหลเอ้ยเรา แรมเดลออกมาเล่นเองครับ เราซันลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับ แล้วลูกนี้ยังเอเดสันยังปัดได้
Plus que 60 secondes à jouer.
เราลูกนี้ ยังไม่ได้ โอ้โหแล้วโรดี้ครับ เราเดอะบอลโอ้โหได้ยิงไม่ได้ครับ ฮาแลนด์ดักได้เอาแล้วฟาวอะไรครับ แล้วเดอะบอยดักได้ เดอะบอยให้ฮาแลนด์สั้นลูกนี้โอ้โหต้องซ้ำเรียบร้อยครับตีไข่แตกจะได้ครับโรดี้ แล้ว8 วิสุดท้ายครับ ฮาแลนด์เอาหู เดี๋ยวคนตาย เราเรียบร้อยครับ ก่อนจบเกมครับ ดีแคนไรท์ เราเรียบร้อยครับ จบเกมครับแมนซิตี้แพ้อาร์เซนอลไป8-1ครับ